สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชลนิชา ชัยโยธา กำลังศึกษาอยู่ระดับชั้นปริญญาตรีปีที่หนึ่ง คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม สาขาครุศาสตร์อุตสาหกรรมไฟฟ้า มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตขอนแก่น รหัสนักศึกษา หก เจ็ด สาม สอง สอง หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เก้า สี่ แปด วันนี้จะมาอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องคำสั่ง scanf ในหัวข้อเรื่องการรับค่าจากคีย์บอร์ด เพื่อคำนวณค่าต่างๆค่ะ เชิญรับชมได้แล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ สำหรับอาทิตย์นี้นะคะก็มาพบเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องเดิมของสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ คือคำสั่ง scanf ค่ะ โดยวันนี้นะคะจะมาอธิบายเพิ่มเติมในหัวข้อเรื่องการรับค่าจากคีย์บอร์ด เพื่อคำนวณหาค่าต่างๆค่ะ โดยวันนี้นะคะจะมีทั้งหมด สอง ตัวอย่างค่ะ โดยตัวอย่างที่หนึ่งนะคะจะเป็นการคำนวณหาค่า อาร์ ที ของวงจรผสมค่ะ โดยรูปแบบวงจรนะคะก็จะเป็นรูปแบบนี้เลยค่ะ จะมี R ทั้งหมด สาม ตัวค่ะ โดยกำหนดให้ อาร์ หนึ่ง นะคะ ตรงนี้เท่ากับ สิบ โอห์มค่ะ อาร์ สอง เท่ากับ สิบห้า โอห์มค่ะ และ อาร์ สาม มีค่าเท่ากับ สิบห้า โอห์มเหมือนกันค่ะ โดยวงจรผสมนะคะ เราก็จะเริ่มยุบจากข้างนอกเข้ามาหาข้างในนะคะ โดยเราจะยุบ อาร์ สอง กับ อาร์ สาม เข้าหากันค่ะ เพื่อให้เหลือวงจรให้เป็นรูปแบบของวงจรอนุกรมค่ะ โดย R ที่ยุบแล้วนะคะ จะให้ชื่อใหม่เป็น อาร์ สอง สาม ค่ะ โดยสูตรนะคะก็จะเป็นคูณบนบวกล่างค่ะ ก็คือ อาร์ สอง คูณ อาร์ สาม ส่วนด้วย อาร์ สอง บวก อาร์ สาม ค่ะ ก็จะเป็น สิบห้า คูณ สิบห้า ส่วนด้วย สิบห้า บวก สิบห้า ค่ะ พอกดออกมาแล้วนะคะ ก็จะได้เป็น สองร้อยยี่สิบห้า ส่วนด้วยสอง อ่า ขออภัยค่ะ ส่วนด้วย สามสิบ สองร้อยยี่สิบห้า หาร สามสิบ ก็จะได้ เจ็ดจุดห้า ค่ะ ลองคำนวณดูก่อนนะคะ ถูกต้องค่ะ ตามเครื่องคิดเลขนะคะ จะกดได้ที่ เจ็ดจุดห้า โอห์มค่ะ พอได้ R ค่า R สอง สาม แล้วนะคะ ก็จะมาใช้สูตรวงจรอนุกรมเลยค่ะ ก็จะเป็น อาร์ หนึ่ง บวกด้วย อาร์ สอง สาม ค่ะ โดยจะเป็นยังไงนั้นเราไปชมกันเลยนะคะ นี่ค่ะ ค่ะ โดยตัวอย่างนี้นะคะ จะมี library อยู่ทั้งหมด สอง library ค่ะ library ตัวที่ หนึ่ง นะคะ จะเป็น stdio dot h และ conio dot h ค่ะ โดยคำสั่งแรกนะคะ จะเป็นคำสั่ง clear screen นะคะ หรือว่าคำสั่งล้างหน้าจอนั่นเองค่ะ ตัวอย่างวันนี้นะคะ จะใช้เป็นตัวแปร float ค่ะ เพราะว่าตัวแปร float เนี่ยนะคะ จะเป็นตัวแปรที่รับค่าทศนิยมค่ะ วันนี้เราใช้การหารนะคะ ก็จะมีทศนิยมด้วยนะคะ จะไม่ใช่จำนวนเต็มบวกนะคะ เราเลยจะใช้เป็นตัวแปร float ค่ะ โดยตัวแปร float นะคะ ก็จะตั้งชื่อห้องว่าห้อง อาร์ หนึ่ง ค่ะ เพื่อเอาไว้เก็บค่าของ อาร์ หนึ่ง นั่นก็คือ สิบ โอห์มค่ะ ต่อมานะคะเป็นคำเป็นตัวแปร float ตามด้วย อาร์ สอง อาร์ สอง คือห้องที่เอาไว้เก็บค่าของ อาร์ สอง ค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็น float อาร์ สาม อาร์ สาม ก็เอาไว้เก็บค่า อาร์ สาม ค่ะ ต่อมานะคะเป็น float เอ เอ็น เอส นะคะ เอ เอ็น เอส หนึ่ง ก็คือรับค่าผลผลรวมของตัวที่หนึ่งค่ะ float เอ เอ็น เอส สอง ก็คือรับผลรวมตัวที่สองค่ะ float เอ เอ็น เอส สาม รับผลรวมตัวที่สาม และสุดท้ายนะคะ float อาร์ ที นะคะ เอาไว้รับค่ารวมของ อาร์ ที นะคะ โดยทั้งหมดนี้นะคะ จะเป็นตัวแปรชนิดเดียวกัน จริงๆแล้วเราสามารถใส่เป็นบรรทัดเดียวกันก็ได้นะคะ แล้วก็คอมมาต่อมา แต่ว่าอันนี้ทำเพื่อความเป็นระเบียบและความสวยงามค่ะ ค่ะคำสั่งต่อมานะคะ เป็นคำสั่ง printf ค่ะ โดยรูปแบบของคำสั่งนะคะ ก็จะเป็นวงเล็บเปิด double quote backslash n please enter อาร์ หนึ่ง แล้วก็เอาใส่ค่าได้ค่ะ วงเล็บปิดตามด้วยเครื่องหมาย semicolon ค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นคำสั่ง scanf ค่ะ โดยรูปแบบของคำสั่งนะคะ ก็จะเป็นวงเล็บเปิด double quote เปอร์เซ็นต์ f double quote คอมมาเครื่องหมาย ampersand ตามด้วย อาร์ หนึ่ง วงเล็บปิด ตามด้วยเครื่องหมาย semicolon ทุกคนสงสัยไหมคะว่าทำไมตรงนี้ถึงเป็น เปอร์เซ็นต์ f แต่อาทิตย์ที่แล้วเป็น เปอร์เซ็นต์ d นั่นก็แปลว่าอาทิตย์ที่แล้วนะคะอ่าหนูใช้เป็นคำอ่าเป็นตัวแปร int นะคะ ตัวแปร int ก็คือเหมือนคลิปก่อนเลยค่ะ ตัวแปร int นะคะ เอาไว้รับค่าจำนวนเต็มนะคะ เต็มบวกหรือเต็มลบก็ได้ค่ะ แต่วันนี้นะคะ สัปดาห์นี้ใช้เป็นตัวแปร float นะคะ ตัวแปร float นะคะ จะเป็นตัวแปรที่ไว้รับค่าทศนิยมค่ะ ก็เลยต้องใช้เป็น เปอร์เซ็นต์ f นะคะ แต่ถ้าใช้เป็นตัวแปร int จะเป็น เปอร์เซ็นต์ d ค่ะ อันนี้ห้ามลืมนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นคำสั่ง printf please enter อาร์ สอง นะคะ ก็จะเป็นค่าของ อาร์ สอง ค่ะ scanf percent f comma เครื่องหมาย ampersand แล้วก็ อาร์ สอง ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น printf วงเล็บเปิด double quote backslash n please enter อาร์ สาม วงเล็บปิดตามด้วยเครื่องหมาย semicolon ต่อมานะคะเป็น scanf วงเล็บเปิด double quote percent f double quote comma เครื่องหมาย ampersand อาร์ สาม วงเล็บปิดตามด้วยเครื่องหมาย semicolon ค่ะ ต่อมานะคะเป็นคำสั่ง printf นะคะ ก็คือตรงนี้นะคะต้องการจะให้อ่า print ออกมานะคะ หรือว่าแสดงผลบนหน้าจอเป็น อาร์ หนึ่ง ก็คือให้แสดงผลค่าของ อาร์ หนึ่ง ค่ะ ก็จะเป็นคำสั่ง printf วงเล็บเปิด double quote backslash n อาร์ หนึ่ง เท่ากับ เปอร์เซ็นต์ d เอ้ย ขออภัยค่ะ เปอร์เซ็นต์ f double quote comma อาร์ หนึ่ง วงเล็บปิดตามด้วยเครื่องหมาย semicolon ค่ะ ก็คือในตัวอย่างนะคะจะมีทั้งหมด อ่า R สาม ตัวค่ะ ตัวนี้ก็ต้องการให้แสดงผลบนหน้าจอทั้งหมดเป็นค่าของ R ทั้งสามตัวค่ะ ต่อมานะคะ จะเป็น เอ็น เอส หนึ่ง นะคะ หรือว่าผลรวมตัวที่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็น อาร์ สอง บวก อาร์ สาม นะคะ ตามที่ได้อธิบายไปก่อนหน้านี้เลยนะคะ เราต้องยุบจากข้างนอกเข้ามาข้างในนะคะ นั่นก็คือ อาร์ สอง กับ อาร์ สาม ยุบรวมกันนะคะ โดยการใช้สูตรคูณบนบวกล่างนะคะ โดยตัวแรกนะคะ เราจะเริ่มเอา อาร์ สอง คูณกับ อาร์ สาม นะคะ ก็จะเป็นคำสั่ง scanf อ๋อขออภัยค่ะ เป็นคำสั่ง printf วงเล็บเปิด double quote backslash n แล้วก็ตามด้วยชื่อ r นะคะ ต้องการที่จะให้หน้าจอแสดงผลเป็นเป็นค่าที่เราค่า r ที่เรายุบรวมกันแล้วเราตั้งชื่อใหม่นะคะ เป็น อาร์ สอง อาร์ สาม นะคะ เท่ากับ เปอร์เซ็นต์ f คูณ เปอร์เซ็นต์ f เท่ากับ เปอร์เซ็นต์ f double quote comma อาร์ สอง comma อาร์ สาม comma เอ็น เอส หนึ่ง วงเล็บปิดตามด้วยเครื่องหมาย semicolon ค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะประกาศออกมาเป็น อาร์ สอง สาม แล้วก็เป็นเท่ากับ R ค่าของ อาร์ สอง แล้วคูณด้วยค่าของ อาร์ สาม ค่ะ นั่นก็คือ สิบห้า คูณ สิบห้า เท่ากับ ก็จะเป็นตรงนี้ค่ะ ต่อมานะคะ บรรทัดต่อมานะคะ เป็น เอ็น เอส สอง นั่นก็คือผลรวมตัวที่สองนะคะ ก็คือตัวนี้เป็นชื่อห้องนะคะ เป็นห้องที่เอาไว้เก็บผลรวมตัวที่สองนะคะ เท่ากับ อาร์ สอง บวก อาร์ สาม ตามด้วยเครื่องหมาย semicolon นั่นก็คือการเอาค่า อาร์ สอง มาบวกกับค่า อาร์ สาม นะคะ ตามสูตรคูณบนบวกล่างนั่นเองค่ะ บรรทัดนี้นะคะก็จะเป็นคำสั่ง printf วงเล็บเปิด double quote backslash n r สอง สาม เท่ากับเปอร์เซ็นต์ d บวกขออภัยค่ะเปอร์เซ็นต์ f บวกเปอร์เซ็นต์ f เท่ากับเปอร์เซ็นต์ f double quote comma r สอง comma r สาม comma n s สองวงเล็บปิดตามด้วยตามด้วยเครื่องหมาย semicolon ค่ะ บรรทัดนี้นะคะก็คือจะเอา r สองมาบวกกับ r สามนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นค่า สิบห้าบวกสิบห้านั่นเองค่ะ บรรทัดต่อมานะคะก็จะเป็น เอ็น เอส สาม นั่นก็คือห้องที่สามห้องของผลรวมตัวที่สามนะคะ ก็จะเท่ากับ เอ็น เอส หนึ่ง หาร เอ็น เอส สอง ตามด้วยเครื่องหมาย semicolon บรรทัดนี้นะคะก็จะเป็นคำสั่ง printf วงเล็บเปิด double quote backslash n แล้วก็ r ชื่อ r ที่เรายุบรวมกันนะคะ เป็น r สอง สาม เท่ากับเปอร์เซ็นต์ f หารเปอร์เซ็นต์ f เท่ากับเปอร์เซ็นต์ f double quote comma n s หนึ่ง comma n s สองและ comma n s สามวงเล็บปิดตามด้วยเครื่องหมาย semicolon ค่ะ โดยบรรทัดนี้นะคะก็จะเอาค่าอ่าจะเอาค่า เอ็น เอส หนึ่ง นะคะ หรือว่าผลรวมตัวที่หนึ่งมาหารกับผลรวมตัวที่สองสงสัยไหมล่ะคะว่าผลรวมตัวที่หนึ่งตัวที่สองคืออันไหน ก็คือค่าของตรงนี้เลยค่ะ อันนี้คือ อาร์ สองคูณ อาร์ สาม ก็จะค่าก็จะไปเก็บอยู่ที่ห้องผลรวมตัวที่หนึ่งค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็น อาร์ สอง บวก อาร์ สาม ผลรวมก็จะไปเก็บอยู่ในห้อง เอ็น เอส สอง หรือว่าผลรวมที่สองนะคะ และเราก็นำผลรวมของทั้งสองห้องนี้นะคะมาหารกัน เพื่อให้ได้อ่าเพื่อให้ได้ค่ารวมอยู่ในห้องที่ เอ็น เอส สาม นะคะ หรือว่าห้องเก็บผลรวมห้องที่สามนั่นเองค่ะ เพื่อที่เราจะมานำไปหาค่า อาร์ ที นั่นเองค่ะ พอเหลือ อาร์ หนึ่ง และ R ตัวใหม่ที่ยุบรวมกันแล้วจะเป็นชื่อ อาร์ สอง สาม นะคะ ก็จะเอามาบวกกันนะคะ เพราะว่าเป็นวงจรอนุกรมแล้วค่ะ เหลือ R แค่สองตัวก็เป็นวงจรอนุกรมแล้วนะคะ ก็จะเอา อาร์ หนึ่ง บวกผลรวมจากห้องที่สามนั่นก็คือ เอ็น เอส สาม นะคะ ก็จะเป็น printf วงเล็บเปิด double quote backslash n rt เท่ากับ เปอร์เซ็นต์ f หาร เปอร์เซ็นต์ f อ๋อ ขออภัยค่ะ เปอร์เซ็นต์ f บวกเปอร์เซ็นต์ f เท่ากับเปอร์เซ็นต์ f double quote comma อาร์ หนึ่ง comma ens สอง comma rt วงเล็บปิดตามด้วยเครื่องหมาย semicolon ค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะว่า ผลออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะคะ จะขึ้น error หรือเปล่านะคะ โดยตรงนี้นะคะ เราก็จะให้ค่า อาร์ หนึ่ง เท่ากับ สิบ ค่ะ อาร์ สอง เท่ากับ สิบห้า อาร์ สาม เท่ากับ สิบห้า ค่ะ นี่นะคะ ก็จะได้รูปแบบตามนี้นะคะ ก็จะเป็น โดยอันแรกนะคะ ก็เราก็จะเริ่มจากเป็น อาร์ สอง อาร์ สอง สาม นะคะ เท่ากับ ค่า อาร์ สอง คูณ อาร์ สาม คือ สิบห้า คูณ สิบห้า เท่ากับ สองร้อยยี่สิบห้า ค่ะ ต่อมาก็จะเป็นการนำค่าของ อาร์ สอง มาบวกกับ อาร์ สาม ก็จะได้เท่ากับ สามสิบ ค่ะ พอได้ค่าทั้งสองตัวแล้วนะคะ ก็จะนำมาหารกันค่ะ ก็คือ สองร้อยยี่สิบห้า หาร สามสิบ เท่ากับ เจ็ดจุดห้า แล้วก็นำ อ่า มาหาร ขออภัยค่ะ แล้วก็นำมาบวกกันกับค่า อาร์ หนึ่ง นะคะ ก็จะได้ สิบเจ็ดจุดห้า แต่ตรงนี้น่าจะพิมพ์ผิดนะคะ มาดูใหม่นะคะ ว่าเราพิมพ์ตรงไหนผิดนะคะค่ะ เมื่อกี้นะคะ ก็เหมือนติดปัญหานะคะ compile อ่า ออกมาแล้ว ค่าหายนะคะ ก็เลยเอาบรรทัดนี้ออกไปเลยนะคะ มาลองดูนะคะว่ามันจะหายหรือเปล่านะคะ ค่ามันจะกลับมาได้หรือเปล่านะคะ ค่า อาร์ หนึ่ง คือ สิบ ค่ะ อาร์ สอง สิบห้า อาร์ สาม สิบห้า นะคะ นี่นะคะ ค่าที่ได้ก็ตรงตามที่ใช้เครื่องคิดเลขคำนวณไว้ก่อนหน้านี้เลยนะคะ ก็คือ อ่า จากสูตรนะคะ เอา อาร์ สอง คูณ อาร์ สาม นะคะ ก็จะได้เป็น สองร้อยยี่สิบห้า นะคะ ส่วนด้วย อาร์ สอง บวก อาร์ สาม นะคะ ก็จะได้เป็น สามสิบ นะคะ พอหารกันแล้วนะคะ ก็จะได้ที่ เจ็ดจุดห้า ต่อมานะคะ ก็นำมาบวกกันกับ อาร์ หนึ่ง นะคะ เพราะว่าเป็นวงจรอนุกรมนะคะ ก็จะเป็น สิบ บวกด้วย เจ็ดจุดห้า ก็จะเท่ากับ สิบเจ็ดจุดห้า นะคะ สำหรับตัวอย่างนี้นะคะ ก็ถือว่าเรียบร้อยค่ะ เราไปชมตัวอย่างถัดไปกันเลยนะคะ ค่ะสำหรับตัวอย่างที่สองนะคะ ก็จะเป็นการหา อาร์ ที รวมนะคะ ในวงจรอนุกรมค่ะ โดยวงจรนี้นะคะ จะมี R ทั้งหมด สาม ตัวค่ะ R ตัวที่หนึ่งนะคะกำหนดให้เป็น ยี่สิบ โอห์ม R ตัวที่สองกำหนดให้เป็น สามสิบ โอห์ม R ตัวที่สามกำหนดให้เป็น สี่สิบ โอห์มค่ะ โดยวงจรนี้ก็จะง่ายกว่าวงจรแรกนะคะ ก็เพราะว่าจะเอาแค่ค่า R นะคะ มาบวกรวมกันได้เลยค่ะ เพราะว่าเป็นวงจรอนุกรมค่ะ โดยเรามาลองเขียนโปรแกรมกันเลยนะคะ ค่ะ ต่อมานะคะ เป็นการเขียนโปรแกรมของตัวอย่างที่สองนะคะ คือการหาค่า อาร์ ที ในวงจรอนุกรมนะคะ ตัวอย่างนี้นะคะ ก็ใช้สอง library เหมือนเดิมค่ะ เป็น stdio dot h แล้วก็ conio dot h ค่ะ โดยคำสั่งแรกนะคะ ก็จะเป็นคำสั่ง เป็นคำสั่ง clear screen นะคะ หรือว่าคำสั่งล้างหน้าจอนะคะ แล้วก็เป็นคำสั่งต่อมาก็นะคะ ก็จะเป็นประกาศตัวแปร int นะคะ ตามด้วยชื่อห้องนะคะ ห้องเป็นห้อง อาร์ หนึ่ง ตามด้วยเครื่องหมาย semicolon ค่ะ int อาร์ สอง ตามด้วยเครื่องหมาย semicolon ค่ะ int อาร์ สาม ตามด้วยเครื่องหมาย semicolon และ int อาร์ ที ตามด้วยเครื่องหมาย semicolon ค่ะ สังเกตไหมคะว่าตัวอย่างนี้มีอะไรที่เปลี่ยนไป สิ่งที่เปลี่ยนไปนะคะก็คือตัวแปรค่ะ ตัวอย่างนี้นะคะจะใช้เป็นตัวแปร int ค่ะ ก็คือตัวอย่างตัวอย่างนี้ใช้เป็นตัวแปร int เพราะว่า int นะคะ เอาไว้รับค่าจำนวนเต็มบวกหรือเต็มลบนั่นเองค่ะ ตัวอย่างนี้จะเป็นเพียงการบวก r ทุกตัวเฉยๆค่ะ จะไม่มีการหารก็เลยจะไม่ได้ใช้เป็น float ที่ใช้รับค่าทศนิยมนะคะ เพราะว่าคำตอบที่ได้ออกมาก็จะเป็นคำตอบคำตอบเป็นจำนวนเต็มบวกค่ะ และสิ่งที่เพิ่มเข้ามานะคะในในตัวอย่างนี้นะคะ จะเพิ่มคำสั่ง text color เข้ามานะคะ เพื่อทำให้ตัวหนังสือมีความสวยงามมากขึ้นค่ะ ค่ะคำสั่งต่อมานะคะ เป็นคำสั่ง printf ค่ะ โดยรูปแบบของคำสั่งนะคะ ก็จะเป็นวงเล็บเปิด double quote backslash n ตามด้วย please enter อาร์ หนึ่ง วงเล็บปิดตามด้วยเครื่องหมาย semicolon ค่ะคำสั่งถัดมานะคะ เป็นคำสั่ง scanf ค่ะ รูปแบบคำสั่งนะคะ ก็จะเป็นวงเล็บเปิด double quote เปอร์เซ็นต์ d แล้วก็ double quote comma ตามด้วยเครื่องหมาย ampersand นะคะ แล้วก็ อาร์ หนึ่ง วงเล็บปิดตามด้วยเครื่องหมาย semicolon ค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นคำสั่ง text color เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ตามด้วยหมายเลขตรงนี้นะคะ หมายเลขตรงนี้คือหมายเลขของอ่าตัวเลขที่แทนสีค่ะ ก็จะใช้เป็นตัวเลขแทนนะคะ ว่าจะใช้สีอะไรค่ะ ตามด้วยวงเล็บปิดและเครื่องหมาย semicolon ค่ะ คำสั่งนี้นะคะเป็นคำสั่ง printf นะคะ รูปแบบของคำสั่งก็จะเป็นวงเล็บเปิด double quote backslash n please enter r สอง double quote วงเล็บปิดตามด้วยเครื่องหมาย semicolon ค่ะ คำสั่งถัดมานะคะ ก็จะเป็นคำสั่ง scanf เหมือนเดิมค่ะ รูปแบบคำสั่งก็จะเป็นวงเล็บเปิด double quote เปอร์เซ็นต์ d double quote comma ตามด้วยเครื่องหมาย ampersand และ r สอง วงเล็บปิดตามด้วยเครื่องหมาย semicolon ค่ะ ก็บรรทัดนี้นะคะ ก็จะเหมือนเดิมเลยค่ะ เป็น text color นะคะ วงเล็บเปิดแล้วก็เป็นสีที่เราต้องการนะคะ ตรงนี้ต้องการให้เป็นสีหมายเลขสิบสอง หมายเลขสิบสองก็ แล้วก็เป็นวงเล็บปิดตามด้วยเครื่องหมาย semicolon ค่ะ บรรทัดนี้ก็จะเป็นคำสั่ง printf ค่ะ ก็จะเป็น please enter อาร์ สาม มันมันอ่าบรรทัดก่อนๆเลยค่ะ แล้วก็เป็น scanf วงเล็บเปิด double quote เปอร์เซ็นต์ d double quote comma ampersand อาร์ สาม วงเล็บปิดตามด้วยเครื่องหมาย semicolon ค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นตัวนี้ก็เป็น text color เหมือนเดิมค่ะ ตัวนี้ให้เป็นสีหมายเลขสี่นั่นก็คือสีแดงนะคะ ตัวนี้เป็นคำสั่ง printf รูปแบบของคำสั่งนะคะ เป็นวงเล็บเปิด double quote backslash n อาร์ หนึ่ง เท่ากับ เปอร์เซ็นต์ d double quote comma อาร์ หนึ่ง วงเล็บปิดตามด้วยเครื่องหมาย semicolon ต่อมานะคะก็จะเป็น printf วงเล็บเปิด double quote backslash n อาร์ สอง เท่ากับ เปอร์เซ็นต์ d double quote comma อาร์ สอง วงเล็บปิด ตามด้วยเครื่องหมาย semicolon ค่ะ บรรทัดสุดท้ายนี้นะคะก็จะเป็น printf วงเล็บเปิด double quote backslash n อาร์ สาม เท่ากับ เปอร์เซ็นต์ d double quote comma อาร์ สาม วงเล็บปิด เครื่องหมาย semicolon ค่ะ ค่ะ ต่อมาก็จะเป็นคำสั่ง text color เหมือนเดิมค่ะ หมายเลขสี่ก็จะแทนสีแดงค่ะ ตรงนี้นะคะที่ประกาศเป็น printf วงเล็บเปิด double quote backslash n double quote วงเล็บปิดตามด้วยเครื่องหมาย semicolon นะคะ เพราะว่าให้เป็นให้บรรทัดมันไม่ขยับนะคะ ให้ให้ให้เคาะบรรทัดลงมาอีกนะคะ ต่อมาจะเป็น text color เหมือนเดิมค่ะ ตรงนี้นะคะจะในวงเล็บนะคะ ให้เป็นสีหมายเลขสิบนั่นก็คือสีเขียวค่ะ แล้วก็ตามด้วยเครื่องหมาย semicolon ค่ะ แล้วก็จะเป็น rt เท่ากับ อาร์ หนึ่ง บวก อาร์ สอง บวก อาร์ สาม วงเครื่องหมาย semicolon ค่ะ แล้วบรรทัดนี้นะคะก็จะเป็นคำสั่ง printf วงเล็บปิดเอ่อวงเล็บเปิด double quote backslash n แล้วก็เอ่อให้แสดงผลบนหน้าจอเป็น rt เท่ากับนะคะ แล้วก็จะเป็น เปอร์เซ็นต์ d บวก เปอร์เซ็นต์ d บวก เปอร์เซ็นต์ d เท่ากับ เปอร์เซ็นต์ d double quote comma อาร์ หนึ่ง comma อาร์ สอง comma อาร์ สาม comma rt วงเล็บปิด แล้วก็ตามด้วยเครื่องหมาย semicolon ค่ะ อันนี้จะเป็นรูปแบบของคำสั่งนะคะ ก็ทีนี้ก็จะมาอธิบายเพิ่มเติมในส่วนอ่า ส่วนตรงนี้นะคะ นี่นะคะ ตามที่ได้อธิบายไปในคลิปตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ แล้วก็คลิปก่อนหน้านี้นะคะ เปอร์เซ็นต์ d นะคะ ก็มาจากค่าจำนวนเต็มนะคะ นั่นก็คือ int นั่นเองนะคะ ถ้าเราใช้เป็นตัวแปร int นะคะ เราก็จะใช้เป็นเปอร์เซ็นต์ d นะคะ เพื่อจะให้ค่าออกมาเป็นจำนวนเต็มค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะใช้เป็นเปอร์เซ็นต์ d เปอร์เซ็นต์ d ทั้งหมดเลยนะคะ เพราะว่าเราประกาศเป็นตัวแปร int ทั้งหมดนะคะนี่ค่ะก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์ d ทั้งหมดค่ะ แต่ถ้าเราเป็นตัวแปร float นะคะ เราก็ใช้เป็นเปอร์เซ็นต์ f ค่ะ เพื่อที่จะให้อ่าประกาศให้ค่านะคะ ที่มันมีจุดทศนิยมนะคะ เพราะว่าตัวแปร float จะเป็นตัวแปรที่รับค่าทศนิยมค่ะ เรามา compile กันดูเลยนะคะว่าจะ error ไหมนะคะ ไม่ error นะคะ อ่า โดยตัวอย่างนะคะ r ตัวที่หนึ่งก็คือ ยี่สิบ ตัวต่อมาเป็น สามสิบ ตัวต่อมาเป็น สี่สิบ เนี่ยก็จะเท่ากับ เก้าสิบ ค่ะ แต่อันนี้ไม่แน่ใจนะคะว่า r เท่ากับเท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนนะคะว่า r เท่ากับ r มีค่าเท่าไหร่บ้าง อ๋อ นี่ค่ะ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ถูกต้องนะคะ ลองดูอีกครั้งนะคะ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ค่าที่ได้ออกมานะคะ ก็จะเป็น อาร์ หนึ่ง มีค่าเท่ากับ ยี่สิบ อาร์ สอง มีค่าเท่ากับ สามสิบ อาร์ สาม มีค่าเท่ากับ สี่สิบ อาร์ ที เท่ากับ อาร์ หนึ่ง บวก อาร์ สอง บวก อาร์ สาม นะคะ หรือว่าเป็น ยี่สิบ บวก สามสิบ บวก สี่สิบ นั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบการนำเสนอและการทำตัวอย่างเพียงเท่านี้นะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามารอติดตามกันในคลิปถัดไปในตัวอย่างถัดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ